สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะครับ ขอต้อนรับเข้าสู่ The PKUBSO Channel กับเกมนี้ครับ Unravel นะฮะ หลังจากที่ผจญภัยกันมายาวนานมากมายกว่า 10 part นะครับ คงจะได้เวลาใกล้ถึงบทสรุปสำหรับ Unravel ภาคแรกกันแล้วนะฮะ กับน้องไหมแดงผจญภัยนะครับ ยังเหลือหนึ่งรูปนะครับที่ อยู่ทางด้านสุดห้องในสุดของห้องเปียโนนะครับ ไม่ทราบว่าอาจจะเป็นอีกครึ่งหัวใจ ที่เราเพิ่งเก็บมาได้จากดินแดนหิมะในแผนที่สุดท้ายหรือเปล่าในภาพสุดท้ายหรือเปล่านะฮะ เดี๋ยวเราจะขึ้นไปกัน จริงๆมันลอดข้างล่างได้ดีกว่า ดีครับแต่ว่าเดี๋ยว นี่รูปสุดท้ายรูปที่10นะครับที่เราเพิ่งเข้ามา ความผุพังหรือว่าสนิมนั่นเองนะครับ The Rush อุ๊ย แล้วก็เราก็จะมากันที่ น่าจะเป็น รูปสุดท้ายแล้วนะครับตัวนี้ นั่นนะครับ Last Leaf ใบไม้ใบสุดท้ายอุ๊ย ทำไมมันเศร้าลงเรื่อยๆแบบนี้ล่ะ โอเคครับเดี๋ยวเราไปติดตามกันต่อเลยดีกว่ากับน้องไหมแดงว่าการผจญภัยครั้งนี้จะเป็นอย่างไรนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจกด Like กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะ ในรูปเป็นรูปที่ถ่ายจากมุมหลังนะครับ ไม่รู้ว่าคุณลุงที่ อุ๊ยยังอยู่ในหิมะอีกเหรอ อุ๊ยคราวนี้หนาวจัดว่ะ อุ๊ยลมแรงด้วย ขยับตัวไม่ได้เลยเฮ้ย โอ้ยลมแรงโอ้ย อุ้ยหนาวจัดบังคับได้แล้ว อุ้ย เฮ้ย ยังไงจะได้อุ่นใช่ปะหรือยังไงเนี่ย อ้าว เฮ้ย โอ้ยโอ้ย โอ้ลมแรง ต้องยึด นี่เป็นตัวช่วยใช่ไหมแล้วก็ทำให้อุ่นด้วยนะ อ๋อ ลมแรงจริง โอ้ช่างจะสมบุกสมบัติอะไรเช่นนี้โอ้ย เอ๊ะ งานศพหรือยังไงครับเนี่ยดูดิ มี แท่นหลุมฝังศพด้วยแล้วก็มีเมื่อกี้มีคน4คนนะครับล้อมรอบตรงนี้อยู่ โอ้ยโอ้โหต้องเกาะไว้ไม่มีกูตายแน่เลยโอ้ยแรงจัด ต้องใกล้ด้วยนะครับจะได้ หิมะจะได้ไม่เกาะตัว อย่าเพิ่งปล่อยนะเว้ยโอ้ย ปะ เวรกรรมยังไงวะเนี่ย ลากไว้ได้ไหมโอ้สุดแค่นี้ โอ้ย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  เอ้ย เร็ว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  มาดิเอ้ย ดู ผูกอยู่ไหมวะ โอ้ยไอ้ปวด อุ้ยอุ้ยอุ้ย เพิ่งมานะ อุ้ยใครจะปิวก่อนกันงานนี้โอ้ยโอ้ยแรงจัดโอ้ยถึงขั้นตะเกียงร่วงมาเลย เฮ้ย เฮ้ย ทันไหมกูทันไหมทันไหม เออจะมันตัว ไม่ทันว่ะ นะ โอ้ยอย่าช้าดิ มันหนาวเข้าใจปะ นี่เนี่ย อย่าไปค้างเด็ มา ไม่น่าทันว่ะ นั่นไง รอบเมื่อกี้ก็ไม่ทัน เฮ้ย เฮ้ยเอาเร็วโอ้ย เฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย เอ้ยเร็วๆ มีลมอีกไหมเนี่ย โอ้ยน้องหนาวน้องหนาว น้องหนาวน้องหนาวเอาตะเกียงมาอีกได้ไหม โอ้ยต้องได้สิมันหนาวขนาดนี้ลมแรงจัด ไปเฮ้ยยังไงวะเนี่ย โอ้ย กูผูกทำไม เฮ้ยโอ้ยปล่อยไม่มาสักไกลเลยอ๋อค่อยผูกเป็นระยะระยะ ลองดูได้ไหม มันก็ปลิวอยู่ดีโอ้โหไปไกลกว่าเดิมด้วยโอ้ย ต้องกะจังหวะดีๆไว้ยากเหมือนกันนะเนี่ย ฮึด เนี่ย เย้ย เอาเร็ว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  ขึ้นมา เยอะ มันหนาวอ่ะ ไปสักไกลเลย เปิดประตูปุ๊บลมหายว่ะ โอเค ความทรงจำต่อมานะครับ เดินออกจากหลุมฝังศพกันแบบเศร้าๆนะครับ ไม่รู้ว่าใครแต่น่าจะเป็นคุณตานะเพราะว่า มีคุณยายเหลือรอดแค่คนเดียว ไปอุ้ยปักมาเนี่ยบักมาเนี่ยอุ้ย ไป เดี๋ยวแตกมาเนี่ย นั่นไงโอ้นั่นไงนั่นไงโอ้ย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  เอ้ย โดดไปโดดมาโอ้ ถึงไหมเนี่ย โอ้ยต้องโดดเบียดไปเบียดมาเดี๋ยวตกตายโอ้ย โอ้ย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 ขึ้นขึ้นโอ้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 ย ทำไมทำกับน้องแบบนี้ โอ้แล้วเหยียบสองนั่นไงกูว่าแล้วโอ้เจ้ย โอ้ยเลย checkpoint พอดี ยังไงวะเนี่ย เฮ้ยโอ้โห ดูเธอทำไมถึงทำกับฉันได้โอ้ยโอ้ยจุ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 ย โอ้โหจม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 โอ้ สะบักสะบอมจริงๆน้องไหมพี่น้องไหมของพี่โอ้ยหนาวหนาว โดดไม่ได้ด้วยโอ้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 ยปวดเข่าโอ้ยโดดไม่ขึ้น โอ้โหทำไมมันสะบักสะบอมขนาดนี้วะ เอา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  โอ้เพลงประกอบนี่แบบ เลยนะ เอ้ยเฮ้ยเฮ้ยโอ้ย ไม่เป็นไรไหมแดงของเราก็ยังจะสู้ทนต่อไป หัวปลิวแน่เลยมีที่เกาะไหมเนี่ยที่เกาะเอ้ยดูเกาะทัน โอ๊ย เป็นไรลูก กูสะดุดของกูเองเหรอวะเนี่ย ฮะ อ้าวหยุดทำไมอ่ะ อ๋อ อ๋อ หัวใจอีกครึ่งหนึ่งโอ้ อ้าว ไหมแดง อย่าหนี ไม่ดิ เมื่อกี้เหลือแต่หัว เฮ้ย จุดจบที่ยังไม่ถึงจุดจบ คืออะไรอ่ะ เหมือนมีคนมาหยิบไปนะครับ มาหยิบน้อง yarny กับครึ่งอ้าวนี่ไง yarny ไหมแดงของพี่ มาพร้อมกับ ความทรงจำทั้งหมด4ดวงเอ้ายังไม่จบเหรอ เอ้าใส่กระเป๋ามาเรียบร้อยแล้วเอ้า เอ๊ ได้กลับมา บนดินแดนแห่งดอกไม้ผลิอีกครั้งหนึ่งกูจะไปยังไงล่ะเนี่ยเอ้ย อ้าว อย่าบอกต้องลากกระเป๋ามาด้วย ไม่ใช่ โอ้ย จะไปยังไงอ่ะ มันจะเอ้ย เอ้ย โอ้โอ อ๋อโอเค ผีเสื้อ โอเค เกาะไปเรื่อยๆใช่ไหม เอ้ย เออ อ้าวเวรกรรม โอ้ไม่มีอะไรให้เก็บใช่ไหม โอ้ยเย้ยเอ้ยเอ้ยเอ้ยจะ เฮ้ยน้องนกตัวนั้นปะเนี่ย อีกครึ่งใจอยู่ตรงนี้ เฮ้ยวิ่งมาถึงบ้านแล้ว เอ้ยออกจากหิมะมาได้สักทีมาพบกับ ดินแดนอันเขียวขจีของทุ่งใบไม้ผลิเก็บ checkpoint อะ อ้าว ไปไหนต่อบังคับได้ยัง ไง นี่ไงมาครึ่งใจมารวมกันแล้ว เย้อุ้ยพาลอยเข้าไปในบ้านเลย เอ้า กลับมาที่จุดเริ่มต้นเหรอ ขอบใจพวกเธอมากนะ เริ่มต้นใหม่วาย จ๊ะเอมีใครอยู่บ้านไหมครับ ตกลง yarny นี่ตัวผู้ตัวเมียวะเนี่ยเฮ้ย มีคนเล่นอยู่หน้าบ้านอุ้ยโอ้ตัวมันก็จะมา ฮะ ฮะ จะ นี่ตัวอะไรนี่น่ารักจังเลยอุ๊ย จะออกไปเดี๋ยวนี้แหละมาของกินไปก่อนนะ รอดตัวไป ความพยายามของเราไม่สูญเปล่า ได้มาครบอีกครึ่งดวงแล้ว
Last Leaf อดีตทำให้คุณสามารถรับมือกับมันได้ มันให้ความเข้มแข็งและให้การปลอบใจ แต่ถ้าคุณไม่ปล่อยมันทิ้งไป มันก็จะฉุดรั้งคุณไว้อย่างนั้น แล้วก็มีพิธีเหมือนงานศพนะครับ นี่งานศพจริงๆด้วย นะ ความทรงจำเก่าๆกับรูปเก่าๆเก็บไว้ การเริ่มต้นใหม่ ทุกๆจุดจบซ่อนไว้ถึงการเริ่มต้นใหม่อีกครั้ง มันจะ ออกขว้างออกไปและกลับมาหาเรา แต่มันทำร้ายเราได้ถ้าเราปล่อยมันไป มันเป็นอย่างนั้นมาตลอด มันคุ้มค่าที่ได้ลอง ตลอดเวลา แล้วก็มีรูป น่าจะหลังจากงานศพนะครับ ต่างคนก็ต่างมาใช้ชีวิตอย่างสงบสุข แล้วคุณยายก็มายืนอยู่คนเดียวซะแล้ว โอ้ ความรักผูกพันกันอย่างอิสระ เหมือนเกลียวเชือกของม้วนไหม ที่มันเปราะบางขาดง่าย แล้วก็พันกันยุ่งเหยิง แต่ถ้ามันรวมกันเป็นหนึ่งแล้วก็ มันก็สามารถสร้างสะพานเชื่อมไปได้อย่างทุกหนทุกแห่ง ขอบคุณผู้มีเกียรติทุกท่านที่เล่นเกม Unravel เกมนี้สร้างโดย c o w o o d กันเองแล้วกันนะครับผมนี่ครับ โอ้รูปเหล่าผู้สร้างทั้งหลายมีกี่คนครับเนี่ยนับสิ4 7 8 9 10 11 12 13 คนในนี้หรือเปล่า 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13 14ทำไมกูนับได้14วะ 5 5 4 14ในรูปทำไมกูนับได้แค่13 คน ต้องขอบคุณนะครับผู้สร้างทั้ง14 ท่านที่ หรือว่าชื่อซ้ำวะ น่าจะ ขอบคุณผู้สร้างนะครับที่สร้างเกมดีๆความหมายดีๆแบบนี้มาให้พวกเราเล่นนะครับแล้วก็รู้สึก เล่นผมรู้สึกอิ่มเอิบไปกับเกมนี้นะ ที่ เล่าผ่านการผจญภัยของน้องไหมแดงหรือน้อง yarny นี่นะครับกับรูปภาพต่างๆเราก็ไปที่รูปภาพนั้นแล้วก็ คิด หวนคำนึงไปถึงความทรงจำเกี่ยวกับเหตุการณ์ต่างๆที่เกี่ยวกับรูปนั้นนะครับน่ารักดี นี่ครับทุกคน เนี่ยไปหา location จริงๆนะ ถึงว่าทำไมภาพสวยจริงๆแล้วก็ทำเป็นฉากหลักนะครับ เดี๋ยวไปดูพื้นที่สร้างจากพื้นที่จริงทั้งนั้นเลยนะครับ แล้วก็เหล่าผู้สร้างดนตรีประกอบ เกมนี้นะครับขอบคุณทุกคนที่ เยี่ยมยอดนะครับ นี่ครับ สร้างดนตรีออกมาเพราะมากเลยนะครับแล้วก็มีน้องไหมแดงนั่งอยู่ มี ส่วนต่างๆโอ เค นี่โอ้หน้าเหมือนเลยคุณยายคนนี้แล้วก็ น้องผู้หญิงนะครับด้านขวาน่าจะเป็นคนที่เข้ามาจิกขนมไปล่าสุดจากห้องคุณยายนี่เองนะครับผมอ๋อเป็น motion capture นะหลายท่านนี่โอ้วิวสวยเนาะ ดูแลอิ่มเอิบเหมือนเราเปิดสมุดภาพย้อนไปอดีตของเรา นี่ฮะทำให้เรารู้ว่าเกมเกมหนึ่งเนี่ยไม่ได้ง่ายนะครับเพราะนั้น เป็นไปได้สนับสนุนเกมลิขสิทธิ์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้พัฒนา ได้สร้างเกมดีๆออกมาให้เราได้เล่นอย่างเช่นเกมเกมนี้นะครับ Unravel ยังไงขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมด้วยนะครับตลอด 14 part 11 part นี้นะครับกูไป14ทำไมวะเนี่ยนะครับก็หวังว่าทุกคน จะอิ่มเอิบกับบรรยากาศและก็รวม ถึง เกมนะครับผมจะอาจจะเล่นดีบ้างไม่ดีบ้างต้องขออภัยมาด้วยนะครับแต่ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรับชมตั้งแต่ต้นจนจบมาโดยตลอดนะครับผมเดี๋ยวผมดูก่อนว่าผมจะเล่นภาค2ต่อหรือเปล่านะตอนนี้กำลังชั่งใจอยู่หรือผมจะไปเล่นเกมอื่นเพื่อเบรกอารมณ์ซะก่อนมาแนว side scrolling แล้วก็แนวอิ่มเอิบมาแล้วลองไปเล่นเกมเครียดๆกลับไปเล่นเกมผีสักหน่อยดีไหมเนี่ยนะฮะ เอ๊น้องไหมแดงนั่งชมวิวโขดหินนะครับโอเค จบไปเรียบร้อยแล้วนะครับอย่าลืมเป็นกำลังใจกด Like กด Subscribe ให้กำลังใจกันด้วยนะจ๊ะและก็พบกันใหม่โอกาสหน้าทางช่อง The pkubso Channel ช่องนี้นะครับไปแล้วสวัสดีครับ